แม่ลอยมาน้ำ
สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะ มาเที่ยวซีค่ะ เที่ยวแก่งแถวๆ สำนักงานแถวๆ บ้านนี่แหละค่ะ มาซีดเบ็ดพี่น้อง อุ้ย น้ำ ออนซอนน้ำเบิ่งดูพุ่นน่ะ มาซีดเบ็ดเบิ่ง ออนซอนน้ำพี่น้องพุ่นล่ะ จะว่าไหลมาแต่ไสแน่นะคะ เดี๋ยวเสียพี่น้องเบิ่ง กำลังสิคั่วปลา อุ้ย <laughs> สิมาตดหยังจะหล่อน อันนี้ปลานะคะ ได้ปลาหยังนี่ตี้
ปลาดุก
ได้ปลาดุกนะคะ ได้ปลาดุก ได้ปลาดุกนะคะ ปลาดุกนาพี่น้อง มาตกเอาอยู่นี่แหละ
มาซีดเอา
มาซีดเอานะคะ มาซีดปลานะคะ กำลังคั่วปลาพี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งเบ็ดเด้อ กำลังสิซีดปลา ซีดปลาอีกเบิ่ง พุ่นล่ะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง สิซูมให้เบิ่ง นั่นเห็นบ่ อันนี้คือเบ็ดของเฮานะคะ อันนี้คือคันเบ็ดของเฮา มันตอดอยู่ แต่ว่ามันอันนั้น อันนี้มีแต่ปลาน้อย
มันนี่ละอาจจะเป็นปลาขาวใหญ่
เออ
ที่คือมาแบบอนาคอนดาเนาะ
ตอดบุ๋มลงไปลูกเร็วๆ ออนซอนน้ำไหลพี่น้องพุ่นนะ อันนี้อยู่ใต้สะพานนะคะ ใต้สะพานซีนะคะ ตอนนี้ มาซีดเบ็ดค่ะ
บอกเขาเก็บพริกแล้วเขาคืนไป
ตอนฉันมาเขาก็ได้หัว ได้บ่พี่
พอจ้า แต่ว่าตอดอยู่
นี่ยังสิแต่มันกิน แต่ว่างวดหน้าเข้าบ้านอีก งวดหน้าสิมายกสะดุ้งให้พี่น้องเบิ่งนะคะ น้ำกำลังมาพี่น้อง น้ำเป็นตายกสะดุ้งแฮงพุ่นนะ แบบนี้มีปลาเลยเนาะพี่น้อง ยกสะดุ้งเนาะ น้ำปลาจังซี่เนาะ น้ำจังซี่ต้องมายกสะดุ้งพี่น้อง คันตกเบ็ดกะต้องเป็นเบ็ดฝรั่ง เพราะว่าน้ำมันแฮงโพด มันต้องมายกสะดุ้งเอา ออนซอนน้ำพุ่นน่ะ แม่น้ำซีนะคะ แม่น้ำซี
ได้บักหลายนึง
ได้จักโตจ้านี่ ได้ปลาจักโต
ได้หลายอยู่จ้า
ควายนะไม่ได้จ้า
บ่จ้า
บอกนะจ้า ได้หลายโต ได้หลายโตอยู่พี่น้อง ได้ประมาณ 10 20 โตพุ่นล่ะ ปลาดุกมีแต่ตัวใหญ่ๆ กินเบ็ดดีอยู่จ้า <laughs> ตอดเอา ตอดเอา อันนี้ก็สิเป็นใต้สะพานนะคะ ใต้สะพานซีนะคะ น้ำมา น้ำมา น้ำเพิ่งมานะคะพี่น้อง เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งคันนี้กำลังตอด เบิ่ง ตอดยมๆ อยู่พุ่นน่ะ เห็นบ่นั่น พุ่นน่ะ พุ่นน่ะ ปลาซิวน้อยตอด โอเคพี่น้องเดี๋ยวเอาขึ้นมาให้เบิ่งว่ามันได้บ่เด้อ เอาขึ้นมาเบิ่งกันนะได้บ่ อุ้ยตกไปแล้ว โอ๊ย ได้อีหยังคะ เบิ่งในมิตรหมากเบ็ด
ร้อนบ่
แล้วเฮ็ดทุนไหมก็พี่น้องทุนมันนั่นหยังก็ทุนมันสั่นโพดเดี๋ยวเฮ็ดทุนไหมก็แป๊บนึงนะคะ
มาจังหน่อยหันมาทางนี้
อ่ะเฮ็ดทุนไหนเนี่ย
ผู้ตายต้องทับตุก
อันนี้เป็นซางนะคะซางเฮ็ดทุนซางเฮ็ดเบ็ด
เพราะน้องเขาชอบตก
จังซี่แล้วเขาก็ไปล้างน้ำอีกรอบนึงแล้วเขาก็เอือบแล้วกับปิ้ง
แม่น
เกือบ
นี่ก็ตัวใหญ่นะคะพี่น้อง อันนี้แม่ครัวค่ะ ครัวอีกอ้าย ขาปลา อย่าให้บาปได้เฮ็ดอยู่เฮ็ดกินมาติ
บ่บาปดอกค่ะขั้นปากคุณบ่ซอหา
วันนี้มาตกเบ็ดกับผู้ชายนะคะ
ไม่ใช่มือ
ผู้ชายแบบบานๆ เดี๋ยวอาทิตย์หน้านะคะจะสิมา เขายังก่อยกสะดุ้งให้พี่น้องเบิ่งเพราะว่าน้ำกำลังมานะคะสิมายกสะดุ้ง เข้าบ้านงวดหน้าก่อนเดี๋ยวงวดนี้ออกไปล่ำก่อน
ออกไปล้ำหาเงินซื้อกระดูก
ออกไปล่ำหาเงินซื้อสะดุ้งก่อน เดี๋ยวให้เพิ่นเฮ็ดแล้วก่อนพี่น้องเสียวเฮียใส่
นี่เนี่ยนี่กระปากเนี่ยเรียก
คือมันจะเริ่มตุกจากตัวใหญ่เลยนะคือเราก็เหนียว
ไว้ตอดอยู่นะคะ ตอดอยู่นะคะ นี่ มันงามว่าบนรองกรุงกูต้องเดี๋ยว เห็นว่าพี่น้อง เอาบ้างเลยก็มันบ่ไปดอกค่ะ
นี่แม่นี่กระโต อันนี้กระโตด้วยเนี่ย
เออต่อแล้วว่ามันหันก่อนค่ะมาบังกองเลยค่ะเห็นบ่มันตรงบ่ก็อยู่บ่
เอา
ยังจมบ่
มันจบแล้วพี่
เออ ชีวิตหรือเปล่า
น้ำกระตุกหรือเปล่า
บอ
เออน้ำวนช่องแบบนี้หรือเปล่า
ได้อยู่
เออ
มันคือเรื่องเดียวป่าบอล
ไปแล้วลากไปแล้ว
น้ำ
<laughs> เอ้าน้ำวนบ่เราว่าไปแล้วไปแล้วบ่
น้ำวน
มาเบิ่งพี่น้องว่าสิได้ปลาบ่
ตอดอยู่ดิ
เอาตับปลาล่ะเอาตับปลาใส่เบ็ดแล้วมาตกปลาจะเบิ่งมันสิกินบ่
แต่ไม่กบสองตัวเนาะ
แบบเป็นเรื่องคิดแต่ละซ่อมที่
พ่อบอกว่า
พี่แบบของเขามาคั่วไหมพี่
เหมือนเรื่องของห้าของตัว
เดี๋ยวเรียกซ่าแม่คั่วเป็นเห็ดนี่เร็ว
บ่ได้มาสิคุ้ยไผนี่
โอ้ย หมูกระตับไงผดบ่แม่สูกูก็บ่กินเด้อกูเป็นปลา
ปิ้งหกตัวเพราะว่า เอาไว้ไม่กบสามตัว
จอมเด้อหนูไปเลิกข่าว
เว้ย ตัวนี้เป็นแต่แซ่บให้สู
อาบน้ำเปื้อน
บ่ค่อยตอดเลยพี่น้อง แต่ปลาซิวตอด
สองตัวนั่นหรือว่า เออเออ เออเออ
เอาทับใจไงไปดอกเว้ย กูก็บอกกินเด้อกูเป็นอะไรนั่นก่อนกูเป็นเหมือนปลากูก็บอกกินเด้อ ตายแล้ว ตอนอยู่บนหนู ปลาซิวเดี๋ยว กูไปใส่นี่โก ที่ไหน
ใจคือว่าขี่รถจ้ะ
เนี่ย แต่ว่าน้องก็ขี่แบบนั้น
ไปไกลพูดเมื่อปี
หาถุงกัน หาถุงใส่ไว้ให้ แม่นางกบโกยกัน
ตอดแท้แน่นอนกินแท้แน่นอนพี่น้อง รู้บอกให้เชอรี่ บอกให้เชอรี่กับน้ำถึงสีกระลายดิ รู้หมองแกง เบิ้งเบิ้งอันนี้ก่อนพี่น้องมันสิกินบ่
แมงกะหรี่เบอร์ตอง
ตอดไหม มันไม่ตอด
ฮัลโหลค่ะ อยู่ใต้สะพาน ใช่ ใต้สะพานคุณบุญเฮ็ดนี่แหละ ที่เขา ที่เขาอยู่ในห้องเขาอันดี ที่เดียว ไปอยู่ข้างบ้านพากันตัวคอไม่น่าดีน่ะ
หัวอีซี
ตัวบักไง แม่นี่ได้ปลาไหล
ไปอีหลี
1,350 แท่งเนี่ย ก็ได้ห้ากระปุกหนึ่ง สามกระปุก 900 สามกระปุก 1,000 กับห้ากระปุก สามกระปุก 1,000
โอเคค่ะพี่น้อง
กับห้ากระปุก 1,350
มื้อนี้ก็มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องนะคะ มื้อนี้มาตกปลาค่ะ มาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งน้ำนะคะ น้ำซีไหลมาจากทางใดแน่บุ แต่ว่าอาทิตย์หน้าเดี๋ยวสิมายกสะดุ้งให้พี่น้องเบิ่งนะคะ เพราะว่าน้ำกำลังมานะคะ สิมายกสะดุ้งให้เบิ่งนะคะ แต่ว่ามื้ออื่นนะคะ สิออกไปหาลำหาเงินค่าสะดุ้งก่อน จะสิมาซื้อสะดุ้งนะคะพี่น้อง จะได้คลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้เด้อพี่น้อง บ๊ายบายแน่ทุกคน บ๊ายบายหน่อย อาทิตย์หน้าเราจะมาทำอะไร ยกสะดุ้งใช่ไหม ยกสะดุ้งโชว์นะคะ มื้อนี้ก็หมานพี่น้อง หมานปลาดุกอยู่ หมานปลาดุกหลายโตอยู่ ประมาณปลาดุก 4-5 โลพุ้นละ
ปลาดุกหลุดกระชังหนึ่ง
<laughs> โอเคค่ะพี่น้อง ฝากไว้ส่ำนี้ล่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อค่ะ บ๊ายบาย
ปลาดุก